ก็เอาจริงวันนั้นจำได้เลยว่าไปถ่ายละครอยู่ แล้วก็น้องแอนส่งแคปส่งมาให้นี่ในไลน์นี่ก็เลยแบบอุ๊ยเกิดอะไรขึ้นไม่เห็นรู้เรื่องเลย
อ่า อ่า
เอาจริงๆก็คือมันไม่ได้มาจากเราสองคนค่ะ
แต่มันก็มีที่อแมนด้าตอบไปแล้วรอบนึงแต่หลายคนบอกว่าเรายังดูอึดอัด
ดูเหมือนไม่เคลียร์มีอะไร
เออดูเหมือนไม่เคลียร์
ไม่เคลียร์ใช่ไหมคะแหมแม่แม่แต่ละคนก็หนูแค่บอกว่าหนูขอกลับไปเช็คก่อนแค่นั้นเอง ทุกคนก็เอาไปตีความกัน
เออ
เยอะเลยนะคะ ที่บอกว่าขอกลับไปเช็คก่อนเนี่ยเพราะว่ามันมีเงินหลายส่วน มันมีเงินรางวัล มันมีเงินที่ทำงานกับลูกค้า คือแล้วเราเนี่ยไม่ได้ทำงานแค่กับ TPN ด้วย แล้วก็มีธุรกิจอย่างอื่นที่มาหลายคนอาจจะยังไม่รู้ใช่ไหมคะบางทีเนี่ยเงินมาเข้าธนาคารมาเราก็ไม่ได้ดูว่า อันนี้มันเป็นของส่วนนี้นะ อันนี้มันเป็นของส่วนนี้นะ แค่นั้นเอง แล้วพอถามว่า ยังไงก็เลยบอกว่าโอเค ขอกลับไปเช็คก่อนแค่นั้นเอง แม่ๆทุกคนใจเย็นนะคะ
แล้วกลับไปเช็คยังว่าใช่เงินของทาง TPN ไหม
เช็คค่ะครบค่ะ
ครบแล้ว